รองทรงต่ำรากไทร ครับ โทษนะครับ เคยมีแฟนหรือยังครับ ยังไม่เคยมีนะครับ เคยไปดาวอังคารมาแล้วทีนึง ตอนสมัยเป็นเด็กเคยตัดทรงอังคารหมงโลกมาแล้วเนาะ ดาวอังคารหมงโลกเคยไปมาแล้วคนนี้ ลองทรงต่ำ โดยใช้เบอร์หนึ่ง ดูนะครับ ลองทรงต่ำในการขึ้นไกด์ไลน์นี่เราจะขึ้นโดยใช้เบอร์หนึ่ง
ไม่เอาออกใช่ไหม
ดันขึ้นไป
เอาแค่นี้พอใช่ไหม
นี่ขนาดนี้ ด้านหลังลากไทรนี่ขึ้นอย่างนี้ขึ้นรองทรงต่ำ ใช้เบอร์หนึ่งเป็นตัวบังคับแล้วหวีดันขึ้นไปนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวิธีทำง่ายๆปึ๊บ แล้วถอดเบอร์หนึ่งออก แล้วเอาหวีนี่หงายฟันสามสิบ มันก็จะเป็นรองทรงต่ำละ ด้านหลังเป็นรากไทรเป็นมันเล็ด นี่เขาสั่งอย่างนี้ ผมก็ทำตามที่เขาสั่ง ชาวเน็ตก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยว่าช่างอ้อน ทำให้ดูบ่อยๆหลายๆครั้งก็จำได้ไม่จำได้ก็ด่ามา ด่ามาก็ด่ามามันก็ใกล้เคียงกัน ด่ามาด่ามาภาษาไทยว่า ยอมรับคำด่าทุกคำที่เขาไม่อยู่ในเหตุการณ์ความเป็นจริงผมก็ขอบพระคุณครับคนที่ด่ามา ขอบคุณครับ
กินแกเลย โอ้โห
<laughs>
โอ้เมื่อวานเนี่ยอาจารย์สอนอย่างดีเลยที่เมื่อวาน
ก็อันนั้นสอนเรื่องการเปิดในเปิดในตู้บล็อก
โอ้ยสอนกันดีเลยแหละ
วันนี้ก็เหมือนกันก็ไม่พูดมากแล้วตัดรองทรงต่ำก็ขนาดนี้แหละนี่คือลักษณะรองทรงต่ำ ทั้งสองข้าง ด้านหลังเขาก็จะทำเป็น นี่สองข้างนี่ทำเหมือนกัน ครับ สวมฟันเบอร์หนึ่งทุกครั้ง แล้วก็เอาหวีนี่ดันขึ้น ดูนะครับ ดันขึ้นแล้วก็เก็บด้านข้างอย่างนี้ แล้วก็ถอดฟันเบอร์หนึ่งออก ถอดปุ๊บ แล้วก็เก็บเป็นไกด์ไลน์ หงายฟันหวี หงายฟันหวีสามสิบยี่สิบห้าก็เป็นทรงแล้ว นี่ดูชัดๆเลยครับ มันจะเหมือนกันทั้งสองข้าง เราเราจะสังเกตจาก ฝั่งซ้ายฝั่งขวาให้สูงต่ำเท่ากัน ความเงาความหนาแล้วแต่เราแต่งได้ ด้านบนความยาวเนี่ยถามว่ายาวเท่าไหร่สามนิ้วสามนิ้วครึ่งด้านบนเนี่ย กะให้ได้ก็พอแล้วมันจะเป็นทรงของมันเอง แต่ด้านหน้าเนี่ยก็ถามว่าเอาเสมอคิ้วต่ำคิ้ว แล้วแต่ เราจะถามเขาทายหลังเป็นงานเก็บ เราจะถามตอนหลังสุดเลย ตัดด้านหน้าเนี่ยจะต้องถามกันข้างหลังสุด ตอนจะปล่อยแขก เราจะจูนกันได้กับเขาคือจอยกันได้ ทีนี้วิธีตัดรากไทรเนี่ยดูนะครับด้านหลังเขาเนี่ยมัน ถ้าต้องการทุยก็เอาไว้อย่างนี้ถ้าทำให้เป็นรากไทรเราก็เอาเบอร์สามเบอร์สี่สวมมา สวมอย่างนี้ เบอร์สี่ สวมเบอร์สี่เสร็จแล้วก็ ดูด้านหลังไง เราจะแบ่งกลางจากท้ายทอยนี่ขึ้นมา แล้วก็ให้ความสูงนี่อยู่ประมาณสามนิ้วเราก็ใช้ฟันเบอร์สี่นี่ลากลงอย่างนี้ นี่ ครับ ฮะ ก็ถ้ามีก็เอาโกโก้มาให้เด้เดี๋ยวจะจ่ายตังค์ให้ ครับ นี่คือเราแบ่ง แบ่งจากท้ายทอยนี่ขึ้นมา แล้วเราก็แยกซ้าย แยกขวาโดยใช้ฟันเบอร์สี่รองอย่างเงี้ยนี่ แยกซ้ายไปก่อนมันจะทุยของมันเองถ้าแยกซ้ายถ้าดึงลงตรงๆมันจะแฟบ นี่ดูนะครับอันนี้ผมเขาไม่ตัดอันนี้ผมเขาตัดมันจะต่างกัน แยกไปทางทางซ้ายอันนี้นี่ แยกไปอย่างนี้ ตอนผมเขาไม่ตัดมันยาวนะ เราก็ดูว่าถ้าแยกออกแล้วมันจะทุยสวย อ่ะ อ่ะ เพราะด้านหน้าเป็นรองรองทรงต่ำเราก็ทำแล้ว ทีนี้รากไทรเขาทำแค่นี้แหละผมที่ออกมาก็ขนาดนี้ ชั้นใดก็ชั้นนั้นเหมือนเราเอามือคีบเช่นเดียวกันแต่เดี๋ยวนี้มันเทคโนโลยีมันทันสมัย ถ้าเราใช้มือคีบมันก็
ตัดผมครับ
ยากหน่อย
อ๋อเออตั้งรถเพื่อนก่อนเด้อ แม่มึงมาแล้ว
มันจะเตะบอลตัว
เออมันบอกว่ามันจะไปเตะบอลต่อ เออเออแล้วแม่มึงจะไปดูเลยว่ามันจะเตะบอล
ครับนี่เป็นรากไทรแล้วดูนะครับนี่ด้านหลัง แล้วเราก็เอาตัวกึบมาแต่งขอบนิดนึง แต่งอย่างนี้
อ่อน
สมมติว่าเส้นมันไม่ตรงฮะ
ก่อน
ฮะ
กันข้างในเราเด็ก
ครับผมครับผม นี่ดูนะครับเดี๋ยวเราก็กันขอบแบบนี้ พอยาวมาทีหลังมันจะพอดีเลยมันจะเป็นรากไทรสวยมาก กันกันตีนมันไว้หน่อยๆเพราะว่า เอาเป็นเหลี่ยมสักนิดนึงเผื่อเผื่อมันยาวมาทีหลังมันก็จะเป็นรากไทรสวยงามมาก เขาบอกว่าเอากันข้างหน้าสักหน่อยเราก็เอาหวีครอบมาอย่างนี้ ทางข้างหน้าข้างบนเขาไม่ตัดแต่เขาจะกันตรงตีนผมเราก็กางหวีอย่างนี้ กางหวีแล้วครอบขึ้นอย่างนี้ ปึ๊บปัดไว้ พวกตีนพวกนี้เขาจะให้เอาออกเราก็แต่งฉากแบบที่ผมบอกกันแหละ แต่งฉากแล้วก็ เขาบอกให้กันออกเราก็ต้องกันอย่างนี้ ทีนี้วิธีเราดูเนี่ยเราดูว่าหน้าผากคนเนี่ยมันไม่เท่ากันฝั่งนี้ผมหนาฝั่งนู้นผมบาง เราก็ดู กล่องสี่เหลี่ยมมาใส่ปั๊บแล้วก็ ฝั่งนี้จะไม่เอาเข้าลึกเพราะว่าผมเขาจะนอนข้างเดียวมาแต่เล็ก แล้วก็ดูฝั่งนี้ แล้วก็เอาเบอร์สองมาเก็บนิดนึง เพราะคนไหนผมหนาเนี่ยเราจะเอาเบอร์สองเนี่ยสมมติว่าฝั่งนี้นะมัน มันผมมันหัวมันจะไปทางนู้นเราก็เอาทางนี้เบอร์สองขึ้นนิดนึงอย่างนี้ เราจะดูสังเกตหัวคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะฝั่งนี้ผมจะหนาฝั่งนี้ผมจะบาง เพราะตอนเป็นเด็กมันนอนข้างเดียว ทีนี้เราก็เลยรู้ว่าอ้าวถ้าเป็นช่างมันต้องรู้ทำไมถึงรู้ล่ะอาจารย์กันงาก็เป็นช่างเราต้องสังเกตว่า ปลายจมูกกึ่งกลางปีกซ้ายปีกขวาทางไหนมันยาวกว่าก็รู้เนี่ย เพราะมันมีองศาด้านคุณด้านคุณฐานคุณสูงอยู่ ช่างตัดผมอย่าเป็นลืมเลขาคณิตสิ ลืมมันก็ทำไม่ได้ มันก็ไม่ได้ตรงมันก็เบี้ยว นี่แล้วก็ปล่อยตัวนี้ลงครับปึ๊บ แล้วเราก็หวีปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บถ้าจะใดจะเซตอีกนิดหน่อยก็ยิ่งจะเข้าทรงใหญ่เลยเข้าทรงพอดีเลยครับ ให้ดูรอบหัวเลยนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะกันหน้าให้นะ นี่คือรองทรงต่ำด้านหลังไว้ยาวนิดๆครับชาวเน็ตครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมก็ทำได้แค่เท่าที่ผมทำเนี่ยแหละครับ ขอบคุณครับ ดูนะครับชัดๆเลยปึ๊บ ต่ำจริง รองทรงต่ำ ด้านหลังต้องการให้เป็นรากไทรแต่ผมเขามันทุยมากเกินไปแล้วก็กึบให้เขาหน่อยนึง นี่แหละคือเทคนิคการตัดอย่างตรงนี้มันดำไปเนี่ย เราก็เอาเบอร์ศูนย์จุดหนึ่งมาเก็บซะ หน่อยนึงอย่างนี้นี่ปรับลง แล้วก็กระตุกขึ้นนิดนึงอย่างนี้ เอาฟันมาแล้วก็ปรับฟันลงต่ำแล้วก็ ลากๆอย่างนี้ นี่มันก็จะพอดีเลยมันซึ่งไม่มากเลยมันเป็นงานเก็บ ครับขอบคุณครับชาวเน็ตครับสวัสดีครับสวัสดีครับ